อ่ะแดงแดงอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่ต้องแล ทั่วโลก เอาจะว่าบางไดนี่ ขันล่อหวยนี่หวยคุดไม่ยังที่แสดงว่ามีผู้เดียวแล้วละ ต่อไปนี่เป็นสีมองเจริญตัวทางเขา ให้โชคให้ลาภเขาไปจากได้บัดที่นี่ปู่พญาเต่านะครับเนาะปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบภาษาหาบ้านลือผมพ่อต้องแหล่คนเดิม มาหอดมาถึงปู่แล้ว มาขอโชคขอลาภ นี่ครับเด้อบัดที่นี่แถวนี้ก็กลายเป็น สว่าง แก่งจางปางดีมากเอ้า นี่มากับไผสิ มากับน้องเล็ก พ่อทองแหล่คนเดิมไปไปเบิ้ง เดี๋ยวก็ไปขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าแต่เว้นสิตกดิน ไม่ไม่ก็นะนี่ละเวลานี่ละเพิ่นให้โชคให้ลาภไว้เพิ่นว่า เอา เป็นหยังล่ะ เบิ้งนี่เป็นหยังหมูเจ้าเด่นกว่าไก่จอจานร้อยเอ็ด หกห้าเจ็ดศูนย์นี่ เกิดขึ้นได้เบิดเด้นี่ธรรมดาสิให้รู้อยู่เด้อืม ครับเด้อนี่ไป ท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันกับข่อยกักๆกันนะหนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเบิ้งงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้จังไดหนอ อืมไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมข่อย เดี๋ยวถือนั่นถือนี่ก่อน ไปไง เอาไฟไปน้ำบ่ ไปตัวเนาะเดี๋ยวก็คำแล้วแต่ตัวดินน่ะมืดแล้วเดี๋ยวนี้ไป โอ้ยย่างไปพร้อมข่อยกักๆ ครับเนาะ ข่อยก็มาเวลานี่ละ ว่าข่อยสิได้ปิดเดียวไหม อืมแล้วครับเนาะแล้วแต่หาลังเถื่อเด้ อืมอ่ะ วางกระเป๋า นี่ครับเด้อ ปู่พญาเต่า สิบบันซาหาบ้านลือ ปู่พญาเต่าครับมื้อนี้ผมพ่อต้องแหล่คนเดิมลูกได้บ้านบ้านในสวนบักขี่เรือมาหาปู่คือเก่า มาขอต่องวดคักๆกันนะ อืม หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ ไอ้ผู้ขาคักนะงวดที่ผ่านมาเป็นไดนอวันที่ อืม สิบหก กุมภาพันธ์น่ะว่ามันเข่าอยู่ที่ไดนอจำทำแมงทำแมงได้ว่าเลยข้างล่างนี่เซียมซี่เพิ่นให้เกตสองเด้ เพิ่นให้เข่าอยู่เด้ครับเกตสองเกตสองตัวเกตเกตดิปาดพอต้องเรียเอ้ามีผู้ใดมีผู้ใดอยู่เด้ขันออกมาแบบนี้ ท่านผู้ชมนะครับเนาะเพิ่นเคยได้อยู่เด้เพิ่นป้องอ่ะพ่อ พ่อยังล่ะ ก็ต้องหวยไล่ก่อนอ่ะครับอืม ไปท่านผู้ชม ไปขอของข่อยคักกันนะ หนึ่งมีหน้านี่ ฮะหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวปูนังจะก่อน นั่งคุยกันคักกันนะปูพญาเต่านี่ อืม ให้ถือจังไดบ่เข้าจังได อืมวันที่เอ่อ เอียงเกาะ อืม สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จำได้แต่ว่าเลขถูกข้างล่างน่ะ สองตัวนั่นเพิ่นให้เก็ดสองคนนะ อืมวันที่เขาของเพิ่นอยู่ติเพิ่นตีแบบนี้วะ อ่ะดู นี่ละแต่เว้นสิตกดินนี่ไม่ไม่ยังสีดินผู้คนว่าให้มาย่ำดีแต่ผมคิดว่า โอ้ย อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พระต้องแหล่ ทั่วโลก บูพญาเตาเอ่อครบวงจรบ่ว่าเล่าวบ่ว่าน้อยเพิ่นจัดให้ย่างแม่นย่างคักท่านผู้ชม มามาที่นี่ เอ่องวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาขอผลตัวงวดกันครับ ช่องพอต้องแลคนเดิมนี่ บูพญาเตานี่ เพิ่นพยายามให้สองตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ที่จำได้รู้สึกว่า เจ็ด เจ็ดสองหรือสองเจ็ดนี่แหละ สุดสุดว่าโอเคนะครับเนาะอืม อืมเจ้าร่องเป็นห้องเป็นตัวเลขตัวโชคลาภเป็นหยังให้ผู้คนได้ยินนั่นได้ไปหยัง บอก อืมบริวารปูนะครับ อืม เพื่อจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ นะ คือเก่าละนี่ยังคือเก่าอ่ะ เอ้า เลขเส้นที่สามตัวและสองตัวกับเลขทูบดิโอ้ โหมีเลขจัง บุกนี่ ใส่ดูเถอะ ยักแล้ว ครับเนาะ มามาเบิกครั้งแล้วที่ดีด้าเดี๋ยว ปูใจเย็นครับ ปูใจเย็นพอเนาะ แม่เยอะ เยอะคือขังเดียวคือดับขังเดียวเนาะเอา ตามธรรมชาติ เออเงียบๆจังสิได้ไหมคันเว้า อืม มามาที่นี่ตี ไม่ยังล่ะ อืม จุดธูปบอกเก้าเพิ่นจะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียนก่อนจุดเทียนหน่อยก่อน เอาไปจานก่อน จานนี่จุดแบบนี้ มาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภพร้อม มาบอกมากล่าวพร้อม เออผมพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วครับเนาะ บอกมากล่าว เป็นใหญ่จังใดหนึ่งมีนาน เอา ร่วมยอดไปโหลดครบวงจรไปเลยเล่าน้อยได้เบิดของผู้พญาเตาหวา ปูหยังก็ทราบแล้วเดี๋ยวนี้ใครไม่ได้ยังสั่นเบิดละคันว่าต้องเรียกไปขอ เอาสูตรไม่เบิดละ บอกคนขอร้องคน คุณล่ม เดี๋ยวมาเวลานี่ครับผมกำลังจุดธูปเออ นี่อยู่ โอ้เธอว่าข้างนั้นนั่นเทียนใหญ่มันดับข้างหนึ่งนั่นโอ้ คล้ายๆกับว่า มันใหม่มัน ตัวนี้ใครใหม่ตัวเดียวเจ้าใหม่มันท่านไข่ถึงไหนบู นั่น อันนั้นเพิ่นดับเดี๋ยว เจ้าดับทาไข่สินะประมาณนั้นแหละครับเนาะ ที่ไม่ได้เบิดได้เห็นป่ะน่ะ อยู่ตรงสองข้างได้แต่ว่าข้างหนึ่งข้างกันสั่นระดับ แสดงว่าทากันนะครับเนาะ โอ้ยนี่คือเจ้าก็คิดไปได้เนาะ คิดไปได้เบิดหรอวะใครจะคิด มาท่านผู้ชมต้องกินทุกอย่างมาครับนะ มาผู้ใดเคยได้โชคได้ลาภ บ่ได้กับที่ได้งวดนี้ละ <coughs> อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่พญาเต่า เออผู้มีอิทธิฤทธิ์ หูทิพตาทิพย์สิบบานสาหาบานลือหูล่วงหน้า วันนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพระเอฟซีทั่วโลกผู้พันธมาหากินลำบากบ่ลำบากแน่ลำบากแน่ผสมผสานกันไปอยากได้โชคได้ลาภครับ เรียกไทยรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ เอ่อหนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้มันก็คักกันนะผู้เพิ่นคืออยากได้กับปู่พญาเต่าอย่างคักแต่แล้วครับเนาะ เอาผมขอขอบคุณปู่พญาเต่า งวดที่ผ่านมาได้หลายงวดกระซาม ให้พอต้องแลมานี่เปียเปียถึงบ่เปียก็มีปัญหาแน่อืมเกตสองหรือสองเกตพอนะออกเกตเกตนี่เห็นว่าผู้เหียเตานี่เพิ่นบ่เคยพลาดครับขอให้เฮา ผู้ใดมีโชคมีลาภก็เพิ่นเพิ่นว่าจังสิคิดได้เด้เพิ่นคือวางได้ผมคิดว่าเพิ่นสิวางซั่นนะปู่ ผมขอขอบคุณย้อนหลังและล่วงหน้านี่ล่วงหน้านี่ หนึ่งมีนานี่แหละผมพาเพิ่นมาขอเลขเซียมซี่สามตัว และสองตัว ครับเนาะที่ผมมาบอกมากล่าวนี่ล่ะมาเที่ยวนี่เอาไว้กักคักนะครับเด้อปู่เหียเตา ขอขอบคุณอย่างคักผู้เพิ่นใจดีใจงาม เมตตาผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากผมบางว่า ปู่พญาเต่าสิจัด ให้ผู้ขาสามตัวตรงๆเปี้ยๆเหมือนงวดที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสุด ปู่พญาเต่า จงมอบมอบโชคลาภรางวัลใหญ่ให้ผมอย่างคักแน่นอนอย่างแท้ๆใจดีปานนี้สาธุอืม ห้องยังไงเจ้าก็ห้องว่าโลดเป็นตัวเลขตัวอย่างนู้นได้เบิด ชัดๆเห็นดีตัว ตัวไหนก็ว่ามาโลด บ่ต้องไปห้องเป็นปัญหาปัญหาดอกปัญหาดอก มาปู มาพอละ ที่พูดไป มาปู มาคักคักมาหยิบเลขทูปไปปูขาคักคักกันนะ นี่ละเรียกรางวัลใหญ่อยู่นี่ละมีตะปูพญาเต่าละหูเอาปูครับ ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขทูปไปปูขาหนึ่ง เออเลขทูปอยู่นี่เอาขอมาเอาเดียวครับอันเดียวสิจุดให้เป็นเบื้องคักกันได้ว่าไผเป็นไผเชิญครับอันเดียวครับอืมหลังเนี้ก็ได้วะ นี่นี่ก็ตักแก้ข้าวนี้แต่ว่าล้นถึงตักแล้วก็ก็ล้นลงลาง ไหนล่ะ นี่ว่านี่ นี่เดี๋ยวนี้บ่เอา เดี๋ยวนอนนี่หรอกคือ จัดให้หรอ ทำการจุดย่างคักมาเบิ่งความกันย่างคัก อืม นี่มือแรงตัวเว้นตกดินขับคำ นกหนูปูปีก เอื้อนกันแซวสะจะสิพูดคนก็สิ ทำงานกลางเว้นก็สิเขานอนผู้ลางคนก็เที่ยงกลางคืนก็สิคือจะคนเท่านี้ละผมว่าเนาะครับเนาะอืม คือซาคือซานกันหนายังมือแรงกับยังมือเศร้าเด้อ อือผู้ใดฟังภาษาเพิ่นออกที่จะเพิ่นเว้าหยังจักเบิดเด้ อืม สิมีทุกอย่างคือมนุษย์อยู่บ้างผมว่า อืม เออ ภาษานกเพิ่นคือคนนี่แหละเนาะ ที่เว้ากันธรรมดานี่ล่ะไป อืม ไปนี่ไปหันมากที่เว้าสู้กันฟังธรรมดานี่ล่ะ เผลอๆมีฮอดเลขรางวัลคือยัง มนุษย์ โอ้ยนี่จะเว้าเรื่องหยังกัน โอ้ยก็คิดไป นั่นละ คิดไปเบิดเด้ค่อยสิคิด มาท่านผู้ชม ปู จัดหนักนะครับนะ จัดหนักคักๆนะบัดที่นี่เป็นนาทีของเทียมที่ยางขักเด้อืม ฮะ ให้เป็นผู้รถไผเป็นไผ นี่หนึ่งมีหน้านี่ อ่ะ ปูเฮียเตาครับ บัดที่นี่ผู้ขาสิขอเชิญมาหยิบจับเลขสามตัวเลขเลขสามตัวเลขท้ายลงที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอากันเพิ่มเบิกคักนะครับนะสามตัวตรงๆเปี้ยๆ เอาจะให้เป็นหูว่าไผเป็นไผหมายแรกเขาเรียกไทยแล้ววันที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า นั่งนั่ง หมายแรกของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งปู่พญาเต่าหยิบไผ่หมายเลข หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าอืมแล้วครับเนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ อ่ะปู บัตรที่นี่ ต่อจากต่อจากหมายเลขเก้ามาเป็นหมายที่สองของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งปู จัดนะครับเปี้ยๆตรงๆเอ้าเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สอง เลขไทยรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลขเก้ามาหมายเลข หมายเลขยะ คือวางสัตว์หมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์ร่วมกันเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ เกิดขึ้นได้เหมือนกันละ อ่ะบู บัตรที่นี่ตัวตัดสินยาขักตัวที่สามเนี่ย อืมเลขไทยที่หนึ่งอ่ะ อ่ะ ตัวที่สามเลขไทยที่หนึ่งตัวตัดสินยาขักปูพญาเต่าบุญหัวไผ่เป็นไผ่ต่อจากเก้าศูนย์มาเชิญท่านเอ้าจัดหนักปึ๊บ เอา ตัวตัดสิน ตัวตัดสินต่อจากเก้าศูนย์มาเป็นเลขไทยที่หนึ่งตัวที่สามหมายเลข number one หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่ง ร่วมกัน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะอ่ะ บู บัตรที่นี่ของแท้ได้บัตรที่นี่ท่านผู้ชมของแท้ย่างคักได้บัตรเลขไทยสองตัวข้างล่างอ่ะ โอ้ย นี่ละ จุดเด่นของเพิ่น บู อย่าลืมจุดเด่นนะครับนะ จุดเด่นของปู่พญาเต่ากำลังเฮฮาอยู่คู่มือตีเลขเซียมซีเลขท้ายเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่เอ่อ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่คือสุดยอดของคุณเอ้า เอาสองตัวข้างล่างจะให้มันเสียชื่อเสียงที่จุดผิดของปู่พญาเต่า ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า แน่งแน่ง ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่นี่คือไม้แรกของเลขสองตัวกลาง บู จัดหนักแล้วครับ อ่ะ บัตรที่นี่เป็นตัวตัดสินเลขท้ายสองตัวปูพญาเต่าครับเป็นตัวตัดสินต่อจากหมายเลขสี่มา เอาคักคักว่างปุ๊บเดี๋ยวปั๊บมันจะไปกลับไปแก็บเพชรที่ที่ผ่านมาอย่าคักเอาไม้ที่สองไม้ตัดสินเลขท้ายสองตัวเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สอง เป็นเลขท้ายสองตัวข้างล่าง ไม่ตัดสินผลให้หมายเลข หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดร่วมกัน สี่แปดสี่แปดนี่คือเลขเซียมซี่สองตัวข้างล่างปูปุยะเตาหยิบไปมอบให้ย่างคักปังปัง อืมจุดเด่นย่างคักไข่มาเท่าไรไม่เคยผ่านตรงๆเปียๆอีกบ่ให้กลับให้แก็บพออีกตั้งหาก โอ้ย ให้บ่จะพลาด มา เก็บอนุรักษ์นี้ใส่เบื้องเลขถูกก่อน จังว่ากัน เนาะครับเนาะ เลขทูบบ่แล้วนี่บ่แล้วนี่ข่อย เจ้าเคยข่อยแล้วว่าเลขทูบบ่แล้ว เป็นสิเป็นหยังก็ สิตัดสิเกิดก็ให้เบิ่งเลขทูบจักก่อนเด้คุณกล้อง อย่าไปบอกเบิ่นว่าอย่าเว้าถึงคนหลายเด้อ ให้เว้าถึงคนแทง ตัดเท่าตัวหาลงเสือหวา แต่นี่เว้าดูสิว่าเด้คุณกล้องก็ได้ เนาะ บ่ดูดอก ข่อยเว้าหลายซื่อๆอ่ะ อืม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 ข่อยเคยเว้าดูทีข่อยก็เว้าหลายซื่อๆ ขอโทษขออภัยพี่น้องบุ้งป่า รวมทั้งหลานเออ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 โอ้ยรวมทั้งพี่สาวนำโอ้ยหลายอืมอ่ะ มา มาว่ากันคักกันนะ ท่านผู้ชม เรื่องความกันเรียกทูบ นะครับเนาะที่ให้จังไดเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน ไม่เบิ่งเราไปเนาะ ว่าเพิ่นสิให้จังไดงวดนี่ อืมปูพญาเต่านี่ เอาเด้อครับคักเด้อปูเด้อ เอาขออนุญาตยืนขึ้นจักหน่อยอึบ อืมคือเป็นสีเนาะเนาะ เรียกคือเรียกถูกคือสิคืองวดที่แล้วแต่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าหกเก้าศูนย์เด้อันนี้ตัวตัวเทิงนี่ เป็นรูปร่างสิเป็นเลขหกแต่ว่าตัวหางเลขหกมันตัดออกก็เลยกลายเป็นศูนย์ครับเด้อ เออศูนย์เก้าครับอยู่อย่างนี้ อ่าให้ตัดหางเลขหกออกนะเพราะว่า มันมันขาดนะบางหัน นี่ครับ มันเป็นที่เป็นเลขหกแล้วล่ะบัดที่นี่มันบางหันมันตัดออกมันก็กลายเป็นลูกศูนย์ เหมือนคืองวดที่แล้วนี่เลขธูปปู่พญาเต่านี่รู้สึกว่าเออ หกเก้าศูนย์เลยครับ นี่แหละที่ว่าผมจำได้บัดที่นี่ก็ตัวทึกเลยหกอีกครับตัวที่สองนี่เก้าแต่ว่าตัว หางเลขหกนั่นตัดเหลือเลขศูนย์ครับอ้าว ให้แบบมีปัญหาติอ้าว ศูนย์เก้าอยู่ นะครับละอยู่นี่ศูนย์เก้าอยู่ไป เดี๋ยวมาหาเบิ่งตัวสุดท้าย เราเคลียร์เท่านะ มีว่าน้ำมูนี่ โอ้ ย ไป หางว่าทัดไปใส่หนอ เนี่ยเบิ่งเทแมงเทแมง มันยังถวยกันนะ นี่ ถวยคือตัวเลขแต่ เอาครับท่านผู้ชม ว้าว คักแต่ แม่นแต่ท่านผู้ชม ติดตรงแต่ ถวยไหม เรื่องคักกันนะ นี่นะครับด้ามูจะเห็นเป็นเลขอย่างนั้น เอา เกตยังนอ นี่ครับได้อยู่ถ้วยแก้วนะครับได้ อยู่ถ้วยแก้วเอามีเลขจักตัวอยู่หันผมเห็นเลขแล้ว ผมสิบอกมีสองเกต มีสองเกตครับสองเกต เลขสองเกตกับ เลขสองเกตกับเลขเอ่ออืมที่หนังตัวตัวนั้นเนี่ย เลขสองเกตกับเลขแปดบ่ เลขสองเกตกับเลขแปดห้าเนี่ยครับตามที่ผมเห็นนะครับเนาะ มูเจ้าเห็นเป็นยังไงนะครับเนาะยุคมังถวยแก้วนี่ละมีเลขสี่ตัวด้วยหัน เบิ่งครับเป็นรูปเป็นเลขสองได้สองเกตกับ สองเกตกับกับสองห้าครับ เอาสองเกตกับสองห้าครับชัดพอต้องได้เห็นชัดแล้วตัวกะ ตัวกลางนั่นเป็นสองห้าสองเกตกับสองห้าสองเกตกับสองห้านี่คือเลขอยู่ถ้วยแก้วพอต้องเรียทวงบ่ต้องทวงเลยอย่าสิว่าข่อยบ่ได้ทวงเด้ออืมสองเกตกับสองห้าโอ้ข่อยบ่อยากพาก ชัดสัตว์ตัวอืม อ่ะเรื่องทูใหม่เบิ้ลไปตัวที่สาม มาว่ากันครับกันนะ ไปเห็นจอเบิ้งเจ้าอยู่นี่ อืมมียังครับเลขสี่เจ้าครับเห็นบ่ครับ ครับเด้อ เบิ้งนะเป็นเลขอย่างดี สี่คือหนึ่งบ่โอ้ยเลขหนึ่งตัวนี้เนี่ย ศูนย์เก้าหนึ่งซะละมั้งศูนย์เก้าหนึ่งดูหกเก้าหนึ่งนี่ล่ะ เอาเบิ้งครับ อย่าฝ่าฟันท่งเจ้า แม่นอยู่ เดี๋ยวบอกวันทงเด้อ ครับครับครับ ก็สิเป็นหนึ่งแหละท่านผู้ชมเอ้าขนาดนี้แหละวะ เป็นอื่นไปได้อยู่บ่ เอาปู แม่นแล้วสิครับ หกเก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเนาะ คันเป็นศูนย์เก้าหนึ่งนี่ถือกับเลขเซียมซี่สามตัวเลขเซียมซี่สามตัวนี่รู้สึกว่าเก้าศูนย์หนึ่ง อืมแม่นบ่เนาะแม่นอยู่มั้ง อืม เก้าศูนย์หนึ่ง เซียมซี่สองตัวเป็นยังหนอ สี่แปดโอ้ เอาดึงแล้วครับเนาะ เอาหกเก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่งนี่คือเลขถูกปู่พญาเต่า มอบให้งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมไป ถอยมาที่นี่ เพื่อนให้เห็นสัตว์หรอ อืมครับเด้อ อืม อ่ะ อ่ะครับท่านผู้ชม อ่ะบัดที่นี่ผมก็สิขอลา ไปได้ภาพนี้ อ้าวปู่พญาเต่าครับมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่พญาเต่ากาบาทกับซองผู้ขากาบาทของการปลอดภัย นะครับเนาะนอนหลับฝันดีเอาท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วคักๆแล้ว หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อย เอ่อหกสิบแปดเลขเซียมซี่สามตัวปู่พญาเต่าเพิ่นให้ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเลขเซียมซี่สองตัวเพิ่นให้ สี่แปด สี่แปดเลขถูกเบิ่งน้ำกันบ้างหัน หกเก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่งสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน ท่านผู้ชม เออคือเพิ่นให้แล้วครับไอ้หมู่เจ้ากะ ดูดีมีแห้งเพิ่นได้โชคได้ลาภใหญ่กับเพิ่นหรอกเล่าน้อยได้เบิดมื้อนี้เอาซ้ำนี้ กินข้าวแซ่บนอนหลับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ไปอือเว้าก่อนบ่คำดอกอือ